นี่ครับผม โอ้โห เนี่ยครับ ปาเกียวนะครับ ปาเกียวไมค์ไทสันนะครับนี่ <laughs> ไปละคนหนึ่ง มวยมือเปล่านะ มวยไม่คาดเชือกนะครับ เนี่ย โอ้โห เตะนะครับ โอ้โห แล้วเตะนะครับ เตะ โอ้ ถีบครับผม เตะนะครับ ตีเข่านะครับ ตีเข่า โอ้ เตะก้นนะครับ โอ้โห โดนหน้านะ โอ้ <laughs> โอ้ ไม่ไหวเลย โอ้
โอ้ย แล้วก็ Sorry, sorry. ถ้าปล่อยแล้วจะไม่ไป
โอ้โห